สำหรับ episode นี้เราจะมาพูดถึงการทำ Research ประเภท Test แบบเร็วๆ ที่เขาเรียกกันว่า Guerilla Testing ซึ่งก็เป็นวิธีการ test ที่เหมาะกับคนสร้าง Product ที่ไม่ได้มี budget ในการ test หรือการจ้างคนภายนอก หรือจ่ายค่าตอบแทนให้ User จากข้างนอกได้มากมาย และต้องการความเร็วในการ test ด้วย แต่ Guerilla Testing ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับการ test ทุกประเภท ซึ่งเดี๋ยว episode นี้เราจะมาลงรายละเอียดกันครับว่าอะไรที่มันเหมาะและไม่เหมาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็ episode นี้อย่างที่พูดไปใน intro เนาะเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Guerilla Testing กันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคำว่า Guerilla ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าลิงนะไม่ใช่ลิง Gorilla นะคนละคำกัน สะกดคนละอย่างกัน อันนี้ Guerilla สะกด Guerilla นะ Guerilla แปลว่ากองโจรนะเนาะ Guerilla Testing คือการ test แบบกองโจร คือนึกภาพแบบมันไม่ใช่การที่แบบ test ผู้ดีที่เราเชิญ user ของเราเข้ามาใน lab แบบสวยงามเราทุกคนนั่งเพียบพร้อมต้อนรับ user นะครับจะไม่ใช่แบบนั้น แต่มันจะเป็นการที่แบบว่า user เราเนี่ยนั่งอยู่ในที่สาธารณะ แล้วเราก็วิ่งเข้าไป approach เขาวิ่งเข้าไปหาแล้วก็ขอโทษครับ ช่วยเรา test หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นการแบบว่าวิ่งพุ่งเข้าหา user ไปจับ user ตามที่สาธารณะอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรือเลวร้ายเหมือน <laughs> คำว่ากองโจรในชื่อมันนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับหลักๆเนี่ย key concept ของคำว่า guerrilla testing เนี่ยมันคือการ ความเร็วเนาะและ budget ที่ประหยัดนะครับคือการ test ที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องเปลืองเงินหรือเปลืองเวลาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปลงถึงว่า Guerrilla Testing มันเป็นอะไรยังไงทำยังไงเนาะมาเล่าถึงการทำ testing แบบปกติแบบว่า official testing กันดีกว่านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราทางเรา Pruxus Design เนี่ยเราทำกันบ่อยนะครับหลักๆเนี่ยวิธีการทำที่เราทำเนี่ยหรือผมจะเรียกมันว่าอะไรเดียเรียกว่า formal testing หรือว่า typical <laughs> testing อะไรประมาณนี้แล้วกัน test usability testing ทั่วไปที่เราทำเนาะมันก็จะเป็นการ test ที่เราแบบเตรียมพร้อมทุกอย่างครบเลยเตรียมเราจะ test การใช้งานง่ายใช้งานยากใช่ไหมแล้วอาจจะต้องเตรียม prototype ที่มันเป็นระบบจำลองที่ user เข้ามาใช้งานได้จริงเตรียมให้พร้อมเนาะเตรียมคนที่จะเป็นคนสัมภาษณ์เตรียม lab หรือสถานที่ที่เราใช้ในการสัมภาษณ์ให้ user ลองใช้งานตัวระบบที่เราเตรียมมาเนาะให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการ หา user ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ โทรนัด user เนาะนัดวันเวลาที่เหมาะสมเนาะแล้วอาจจะมีแบบว่า ลูกค้าที่เข้ามานั่ง observe หรือสังเกตการตอนที่ช่วง user test ด้วยลูกค้าจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดตรงไหนยังไงบ้าง user คิดเห็นยังไงนะครับ แล้วก็พอถึงวันนัดเนี่ย user มาถึงก็จะต้องมีการแบบเปอร์เซ็นต์ consent form เนาะว่าอ่ะเนี่ยคุณยินยอมที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลที่เรียนรู้จาก session ในวันนี้ให้คนอื่นทราบอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการจ่ายค่าตอบแทนให้ user นะซึ่งค่าตอบแทนก็มันก็จะอาจจะเป็นหลักหลายร้อย หลักร้อย หลักพัน หลักหลายพัน บางทีอาจจะเป็นหลักหมื่นหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่กลุ่ม user ที่ test ว่าเขาแบบระดับ high low ขนาดไหนเนาะก็อย่างที่เคยบอกไปในตอนที่พูดเกี่ยวกับเรื่อง recruiting นะครับ EP ที่ 29 เนาะ recruiting 101 พื้นฐานการหา user มา research ที่ตอนนั้นที่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าการหา user มา research เนี่ยเราก็จะมีเรื่องประเภทคนวิธีหาค่าตอบแทนแม่นแล้วนัดใช่ไหม ไอ ค่าตอบแทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะคือเราต้องเตรียมค่าตอบแทนที่มันเหมาะสมกับการขอให้ user เสียเวลาเข้ามา อารมณ์มันเหมือนกับการที่ว่าเราจ่ายเงินจ้างเข้ามาแหละเนาะคือถ้าสมมติว่าระบบเราหาคนที่เข้ามา test เป็นแบบเป็นเด็กอะเด็กมัธยมปลาย เด็กมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่าตอบแทนก็อาจจะไม่ได้แพงมากเท่าไหร่เนาะสมมติว่าเราขอเวลาเขา1ชั่วโมงในการ test เนี่ยอาจจะแบบหลักร้อยเด็กก็ยอมมาแล้ว เทียบกับการสมมติเราไปขอแบบ CEO บริษัทระดับแบบมหาชน ให้เข้ามา1ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะต้องค่าตอบแทนเป็นหลักหมื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะที่เขาจะยอมเสียเวลาเข้ามานะครับซึ่งก็แน่นอนเนาะว่าข้อเสียของการ test แบบ formal เนี่ยคือมันใช้เวลาเยอะกว่าจะนั่งหาคนกว่าจะนั่งเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้พร้อมเนาะแล้วก็เวลาที่ user มา user ก็ต้องเดินทางเข้ามาที่ lab หรือว่าเข้ามาที่สถานที่ของเราใช่ไหมเกิดสมมุติว่าออฟฟิศเราที่เราจะ test เนี่ยแบบอยู่ไกลมากเงี้ยโอกาสที่ user จะอยากมาจะอยากเสียเวลามาก็น้อย หรือแปลว่าเราก็ต้องเสียค่าตอบแทนให้มากขึ้น เพื่อจูงใจให้ user เข้ามาใช่ไหมมันก็จะมีข้อจำกัดพวกนี้ต่างๆนานาที่มันส่งผลต่อการหาคนเอ่ยการทำ test แต่ละครั้งก็จะเปลือง cost เปลืองเวลามากขึ้น Guerilla Testing มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Guerilla Testing ไม่ได้แก้ปัญหาพวกนี้ได้ทุกอย่างเนาะคือมันแก้ปัญหาบางอย่างของการ test แบบ formal หรือที่เมื่อกี้พูดไปทั้งหมดเนี่ยได้ แต่มันก็มีข้อเสียหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ ต้องขอสารภาพไว้ ตามตรงตรงนี้ก่อนเลยว่า จริง ๆ แล้วที่ Pruxus Design เราเนี่ย เรา แทบจะไม่เคยทำ Guerilla Testing เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าพูดแบบนี้ออกมาเนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะแบบ เฮ้ย แล้วคุณไม่เคย test ไม่เคยทำเนี่ย แล้วคุณยังมีหน้ามาพูดออกพอดแคสต์ให้คนฟังทางบ้านฟังอีกเหรอ ว่ามันคืออะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็สาเหตุของการที่เราแทบจะไม่เคยทำ Guerilla Testing เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ เดี๋ยวพอพูดถึงส่วนของข้อเสียของ Guerilla Testing ในส่วนท้ายๆเนาะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงโน้นเนาะ เล่าว่ามันทำอะไรยังไงกันบ้างดีกว่าเนาะ คือโอเค Guerilla Testing เนี่ยมันเหมือนเป็นการ test ที่แบบมากับร้านกาแฟเนาะ คือพอพูดถึง Guerilla Testing ที่ไร สถานที่ที่มันจะลอยมาในใจมักจะเป็นร้านกาแฟก่อนเลย มันคือการไป test ที่ร้านกาแฟ แต่ไม่เสมอไปเนาะแต่ว่าที่ร้านกาแฟมาถูก associate ไปกับ Guerilla Testing เนี่ย ก็เพราะว่าร้านกาแฟมันเป็นสถานที่ที่เราสามารถเข้าไปนั่งทำอะไรก็ได้เนาะไปนั่งสัมภาษณ์คนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วคนที่อยู่ที่นั่นที่นั่งอยู่เนาะก็มักจะมีเวลาเลยว่าอาจจะมานั่งชิลหรืออาจจะนั่งทำงานอะไร ก็ได้เนาะเราก็สามารถที่จะใช้สถานที่ใช้โต๊ะในร้านกาแฟเนี่ย test แบบเร็วๆง่ายๆได้ และเราสามารถตอบแทน user ที่เสียเวลาให้เรามาช่วยเรา test เนี่ยโดยการซื้อกาแฟตอบแทนเขาได้นะครับ หลักๆเนี่ย Guerilla Testing มันคือการที่แบบเราไปหา user เอาดาบหน้าตามร้านกาแฟ หรือที่ไหนก็ได้นะ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องไปร้านกาแฟก็ได้ แต่ร้านกาแฟมันมักจะเป็นที่ที่คนใช้บ่อยเพราะว่ามันใช้สถานที่ได้แล้วก็ซื้อกาแฟตอบแทน user ได้ ยังไงก็ต้องมีค่าตอบแทนเนาะแต่มันถูกกว่าเยอะเนาะระหว่างการให้ซื้อกาแฟให้แก้วหนึ่งราคาแบบขึ้นอยู่กับร้านที่เราไปใช่ไหมสมมติอยู่ Starbucks อาจจะแพงหน่อย อยู่แบบ Amazon Coffee อะไรเงี้ยอาจจะถูกลงอะไรเงี้ยเนาะ ก็ซื้อกาแฟตอบแทน user แลกกับการขอเวลาสัก 10-15 นาทีอะไรเงี้ยนะครับอาจจะแบบยาวนิดนึงก็ได้แต่ว่าโดยตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้เกิน 20-30 นาทีเนี่ยเพราะว่าใช้เวลานานเกินไปมันก็จะแบบ user เข้ามาในร้านกาแฟก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีเวลานั่งชิลนั่งเสียเวลาได้ 30 นาทีเนาะดังนั้นก็ต้อง keep ให้ session ในการ test เนี่ยมันสั้นๆ น้อยๆเนาะมันแบบว่า ad hoc ad hoc นิดนึงเนาะทีนี้โอเคพอเราเข้าไปหา user ตามร้านกาแฟเนาะ ขอให้เขา มาเสียเวลาให้กับเรานิดหนึ่งแล้วก็ซื้อกาแฟตอบแทน และเมื่อ user มาถึงปุ๊บ เนื่องจากเรามีเวลาแค่ 10-15 นาที หรือ maximum แบบ 20-30 นาทีที่เมื่อกี้บอกเนาะดังนั้นเรา test อะไรมากไม่ได้เลยคือ 20 นาทีเนี่ย มันแค่นั่งคุย intro ให้เขาเล่าเกี่ยวกับตัวเขาให้ฟังนิดเดียวมันก็หมดไป 5 นาที 10 นาทีเนาะดังนั้นสิ่งที่ test มันต้องสั้นต้องน้อย test ไม่ได้เยอะนะครับเหมาะกับการ test อะไรให้มันเร็วๆ จริงๆ แล้วมันเหมาะกับ ทีม Product ที่สร้าง Product อยู่แล้วอยากจะ validate เรื่องบางอย่าง point บางอย่างที่ทีม Product ไม่แน่ใจอ่ะ กันเองอ่ะเร็วๆเนี่ยจะเหมาะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมันต้องมีการแบบไปจ้างทีมภายนอกทีม Research หรือมาจ้างเรา Pruxus ทำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ทีม Product ทำเองอาจจะเหมาะกว่าเพราะมันเบามันง่ายมันเร็วเนาะและมันก็จะเหมาะกับการที่ test ในช่วงที่แบบดีไซน์ของเราเนี่ยมันยังอยู่ในขั้น raw นะคือแบบว่าดิบๆอ่ะยังไม่แน่ใจเลย เพิ่งขึ้นโครงแบบอ่ะจะสร้างอะไรเดียสร้างระบบซื้อขายเทรดต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับมันควรเป็น flow ยังไงวะ ไม่รู้ว่ะงั้น ลองไป test กันก่อนดีไหมทำมาสัก flow หนึ่งแล้วเดี๋ยวให้คนลองใช้เร็วๆ ช่วงที่หยาบๆดิบๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ทุกอย่างมันไม่แน่นอนเนาะดังนั้นไป test สักครั้งหนึ่งก็ดีกว่าการไม่ได้ test เลยนะครับแต่ว่าไป test ทีเนี่ยเราก็คงไม่ได้ test user แค่คนเดียวเนาะก็สัก user 3 คน 4 คน 5 คน 8 คนอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างน้อยก็ไม่ใช่คน 2 คนเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่ Data มันจะ bias สูงนะครับต้องมีคนสัก 3-4 คนอะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับทีเนี้ยสิ่งที่ test เนี่ย test อะไรได้บ้างนะครับก็กลับไป frame ที่พูดถึงบ่อยๆเนาะสร้าง product พื้นฐานการสร้าง product ที่ user experience ดีต้องมี useful usable นะครับสองอย่างก่อน useful คือการที่ product มีประโยชน์ usable คือการที่ product ใช้งานง่ายนะครับการ test useful ก่อนเลย useful คือการ test ว่า product มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เนี่ยเราสามารถ test ด้วย concept ก็ได้นะครับไปเล่า concept ไปเล่า scenario ให้คนฟังว่าเนี่ยโอเคเราสมมุติว่าระบบ หนึ่งมันทำอย่างนี้งี้ได้จะมีประโยชน์กับคุณไหมนะครับอาจจะสเก็ตเป็น UI ให้เขาดูคร่าวๆแล้วเล่า story เขาฟังแล้วดูว่ามันตรงตาม need หรือมันจะแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมนะครับ test ประมาณนี้ก็ได้สั้นๆเนาะ usable คือการที่ ใช้งานได้ง่ายหรือยากก็ต้องมี flow การใช้งานมี step ครบเนาะอาจจะทำเป็นหน้าจอเป็น step ไงให้ user ลองดูแล้วเอา task หรือโจทย์ให้ user ทำสมมุติว่าคุณเข้ามาในระบบนี้คุณต้องการทำสิ่งนี้ นี่คือหน้าแรกคุณจะใช้งานยังไงเชิญแล้วก็ observe การใช้งานเขาอะเนาะอาจจะทำเป็น clickable prototype ให้ user ลองก็ได้เนาะในขณะที่ลองก็เรา observe เงียบๆอย่าไป lead user หรือว่าพูดกวนหรือถาม user ตลอดเวลาที่ user test เนาะแล้วก็จริงๆมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันก็ยัง test ได้เหมือนกันก็คือขั้น visual เนอะหรือความสวยงามเนี่ยหรือ feel good เนี่ยนะครับความสวยงามเนี่ยก็สามารถ test ด้วย Guerilla Testing ได้คือสมมติว่าเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ย UI เราเนี่ยหน้าตามันควรเป็นประมาณไหนดีสมมติว่าอ่ะเราจะออกแอปช้อปปิ้งเจ้าใหม่เนี่ยมาแข่งกับShopee Lazada อะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบเราทำคอนเซปต์ของ visual มาสัก 2-3 แบบแล้วให้ user ดูเร็วๆเนาะแล้วก็ถามว่าแบบไหนที่คุณว่ามันสวยกว่ากันแบบไหนที่มันดู eye catching กว่ากันแบบไหนที่มันดูแตกต่างจาก Shopee Lazada หรือเจ้าที่มีตลาดมากกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้ก็จริงๆก็เหมาะด้วยนะเพราะการ test visual เนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลาเยอะเนาะมันไม่เหมือนการ test usable ที่ต้องให้ user ใช้งานตัวระบบจากหน้าจอไปหน้าจอไปหน้าจอซึ่งมันจะเสียเวลาในการใช้งานนิดหนึ่งเนาะ visual นี่เป็นอะไรที่แบบดูปุ๊บคอมเมนต์ได้ปั๊บนะครับ แล้วข้อดีของ Guerilla Testing มีอะไรบ้างจริงๆก็พูดไปแล้วเนาะก็ขอสรุปอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็คือ1คือความประหยัดเนาะประหยัดทั้งงบประหยัดทั้งเวลานะครับเพราะมันเร็วเนาะมันก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเตรียมอะไร formal มากมาย2คือการช่วยให้เรามั่นใจได้มากขึ้นเนาะเวลาที่ขั้นตอนการดีไซน์เรามันยัง raw อยู่มันยังดิบๆอยู่เนี่ย เวลาดีไซน์เริ่มแรกดิบๆเนี่ยมันเป็นขั้นที่น่ากลัวมากเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรต้องทำอะไรอะไรแบบไหน หน้าจอควรมีอะไรฟีเจอร์ที่ควรทำคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับการได้ยินจากปาก user จริงๆเนี่ยมันช่วยให้เรามั่นใจได้มากขึ้นว่าเรากำลังมาถูกทางหรือผิดทางนะครับจะได้รีบแก้ไขแต่เนิ่นๆเนอะไม่ใช่แบบนั่งทำจนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเพิ่งไปรู้วันที่แอปมัน launch ไปแล้วแล้วก็โดน user ด่าเละอะไรเงี้ยนะครับโอเคพอพูดถึงข้อดีแล้วก็มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่าแล้วข้อเสียของ <laughs> Guerilla testing คืออะไรนะครับและอะไรที่มันทำให้เรา Pruxus เนี่ยเราไม่ทำ Guerilla testing เท่าไหร่นะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือว่าเราไม่สามารถควบคุมกลุ่ม user ที่เราต้องการได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะคือมันคือการแบบไปสุ่มหาไปกองโจรบุกไป ถาม user เอาดาบหน้าเนาะดังนั้นถ้าระบบที่เราต้องการ test เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มเฉพาะเจาะจงที่เราไม่สามารถที่จะไปเอาใครก็ได้มา test อ่ะ มันก็จะมีความยากเช่นสมมติว่าเราจะ test ระบบเทรดหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ย คือคนที่ควรเข้ามา test ก็ควรเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์การเทรดหุ้นต่างประเทศใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปจับใครก็ได้ในร้านกาแฟแล้วสุดท้ายออกมากลายเป็นแบบเด็กน้องๆที่เขาแบบเกิดมายังไม่รู้เลยหุ้นคืออะไรคะอะไรเงี้ยหรือว่าไปจับโดนคุณป้าที่เขาแบบว่าใช้มือถือยังไม่ค่อยเป็นเลยอย่างเงี้ยจะให้มันลองเทรดแอปหุ้นออนไลน์มันก็ไม่ make sense ใช่ไหมแล้วเราก็จะไม่ได้ data ที่มันเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นถ้าระบบเราเนี่ยมีความเฉพาะทางแล้วกลุ่ม user เราเนี่ยมันกลุ่มที่แบบเฉพาะทางนิดหนึ่งเนี่ยไม่เหมาะกับการทำ Guerrilla testing เลยเราควรจะหันไปทำ formal testing แล้วก็มีกระบวนการในการหาคนเนาะการ recruit คนที่มันมีรายละเอียดมากขึ้นกว่าการแบบไปสุ่มเอานะครับ แล้วก็ข้อเสียถัดมาก็คือว่าถ้า เราต้องการ test ระบบที่มันเกี่ยวข้องกับสถานที่ด้วยที่มันแบบ contextual นิดหนึ่งเนี่ยและระบบเราเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องไปทำนะสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยมันไม่สามารถทำ Guerrilla testing ได้เท่าไหร่เนาะเช่นสมมติว่า เราจะ test แอปที่มันใช้แบบว่าจ่ายติดและบิดเพื่อเข้า BTS ได้อย่างเงี้ย เราไปที่ร้านกาแฟมันก็ไม่มีตู้ BTS ให้เราลอง test ใช่ไหมหรือว่าถ้าเราลองไปรอดักคนที่ BTS ทันทีเงี้ยมันก็อาจจะแบบรบกวนผู้โดยสารนิดนึงว่าเพราะสถานที่ BTS มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบคนเดินเข้าเดินออกแต่คนต้องการความเร็วไงจะไปรบกวนจะไปขวางทางอะไรเงี้ยมันก็ลำบากสู้ไปนัดคนข้างนอกแล้วขอคุยกับทาง BTS ว่าจะขอ1เลนเพื่อ test อะไรเงี้ยโดยตรงไปเลยมันอาจจะดีกว่าก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าบางอย่างเช่นระบบคิวธนาคารอะไรเงี้ย สมมติว่าเรามี launch concept ใหม่นะคนสามารถที่จะรับคิวธนาคารได้อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะต้องไป test ที่ธนาคารนะเนาะ จะไป approach คนที่ธนาคารเลยทันทีที่เขามาทำธุรกรรมเนี่ยมันก็จะมีความยากนิดนึงนะเพราะเขาแบบเขาจะสละเวลาให้เรา 20-30 นาทีเพื่อทำตรงนั้นเหรอว่าธนาคารมันเป็นจุดที่มัน high traffic แล้วคนมาเพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วก็รีบออกจากที่นี่ไปเร็วๆอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นอาจจะต้องมีการตะเตรียมทำเป็น formal testing จะเหมาะสมกว่านะครับข้อเสียข้อที่3คือเรื่องเกี่ยวกับการ approach คนเนาะมันไม่ใช่ว่า เวลาที่เราไปขอแบบไป approach ใครในร้านกาแฟเงี้ยแล้วขอให้เขาช่วยเรา test เนี่ยแล้วเขาจะให้ความร่วมมือทุกคนเนอะเพราะหลายๆครั้งเนี่ยคืออย่างประสบการณ์ที่เคยเจอมาเงี้ยเวลาที่แบบสมมติเราเป็นทีม product อยู่ใน ตึกตึกนึงเนอะตึกออฟฟิศเราเนี่ยเราก็มักจะคิดถึงแบบร้านกาแฟใต้ตึกก่อน ทีนี้พอเราไปนั่งที่ร้านกาแฟใต้ตึกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราเข้าไปหาเขาขออนุญาตช่วยขอเวลาสัก15นาที20นาทีเพื่อ test เนี่ยเขาจะยอม test เพราะว่า เวลาที่มันอยู่ใต้ตึกออฟฟิศมันแปลว่าอะไรแปลว่าเขามาซื้อกาแฟเสร็จแล้วเขาต้องกลับขึ้นไปทำงานใช่ไหมส่วนมากนะคนส่วนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มัน high traffic เนี่ยช่วงที่แบบใกล้ๆบ่ายโมงเนี่ยเพิ่งพักเที่ยงเสร็จเนี่ยโอ้โหคนแบบว่าแถวยาวมากแล้วมันมีโอกาสที่จะไปรบกวนคนที่เขามาซื้อกาแฟด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็น challenge อย่างนึงในการ manage เนาะซึ่งเราก็ควรจะไปขออนุญาตร้านกาแฟก่อนเลยเนิ่นๆนะว่าขออนุญาตใช้ที่สถานที่อะไรเงี้ยและเราก็จะซื้อกาแฟตอบแทนขออนุญาตอาจจะแบบคุยกับเขาเลยบอกว่าจะขอแบบรวมบิลแล้วมาคิดเราทีเดียวทีหลังได้ไหมถ้าสมมติเราอยากจะ test หลายๆคนนะสัก10คน5คน8คนอะไรเงี้ยเนาะก็คุยกับทางร้านกาแฟแต่เนิ่นๆบอกให้รู้ว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็มีทิปอย่างนึงคือ อย่างที่บอกเนาะว่าเราต้องเข้าไป approach คนแบบกองโจรเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องไป approach คนแบบกองโจรก็ได้นะคือเราทำป้ายเขียนให้ชัดเจนใหญ่ๆให้คนมองเห็นจากระยะไกลได้เวลาเขาเดินเข้ามาในร้านปุ๊บเห็นป้ายเลยบอกว่ารับกาแฟฟรีเพียงขออนุญาตให้เวลาเราสัก15นาทีเพื่อมาลองทดลองใช้ระบบใหม่อะไรเงี้ยคือคนที่เขาสนใจเขาได้เดินมาถามเองได้มันก็จะน่ากลัวน้อยกับการที่อยู่ดีเขายืนต่อแถวอยู่ในแถวซื้อกาแฟแล้วเราก็วิ่งไปขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะอย่างเงี้ย คือคนเรา psychology คนเราเนี่ยมันจะไม่ชอบกับการที่เวลาคนเข้าไป approach แบบ cold call นะคือแบบโผล่มาแบบอะไรวะสู้มีที่ให้เขาอ่านแล้วเขาคิดนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาดูสนใจเงี้ยเราก็เดินเข้าไป approach เขาก็ยังดีนะครับอย่างน้อยมีป้ายให้เขาเห็นอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยลดความน่ากลัวของการที่เราวิ่งเข้าไป approach เขาแล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสที่เขาอยากจะมาช่วยเรามากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่4นะครับถ้าเราไม่ใช่ทีม Product เล็กๆเนาะอย่างที่เมื่อกี้ตอนแรกบอกไปบอกว่าไอการ test แบบ Guerrilla มันก็เหมาะกับทีม Product test กันเองสมมติว่ามีสัก 3-4 คนในทีมเนาะแล้วก็ไป test แล้วก็ไปนั่งดูพร้อมกันเนี่ยแต่ถ้ากรณีที่การทำ research ของเราเนี่ยเราต้องมี observer จากหลากหลายทีมหรือว่าต้องมีการต้องการให้ stakeholder มา buy in หรือต้องการให้ทีมลูกค้าอีกทีมหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเขามา buy in เขามาเห็น data กับตาว่า user ส่วนมากพูดอย่างเงี้ย การทำ Guerrilla Testing จะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำแบบไลฟ์สดหรือแบบถ่ายทอดสดให้ observer ของเราเนี่ยนั่งดูจากห้องประชุมได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเราจะเอา observer มานั่งกัน10คนรอบ user มันก็ไม่ได้เพราะที่มันจำกัดในร้านกาแฟเนาะแล้ว user ก็จะตะลึงว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดูน่ากลัวมากเลยนะครับคนที่เรามานั่งสัมภาษณ์นั่ง test มันก็อาจจะแบบไม่ควรเกินสัก5คนเนาะสัก 2-3 คนก็พออะไรเงี้ยนะครับและจะขออัดวิดีโอก็ยากเพราะว่าปกติถ้าจะขออัดวิดีโอขออะไรเราก็ควรต้องมี consent form มีอะไรขออนุญาต user ก่อนนะว่าจะเกิดการอัดการอะไรอย่างนี้ขึ้นถ้าเราไม่มี consent form ให้เขาเซ็นหรืออะไรเงี้ยมันก็ จะแปลกๆแต่ถ้าเกิดให้เขาเซ็นเนี่ยมันก็จะลดโอกาสกับการที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมดูเยอะยุ่งยากเพราะเราไม่เคยบอกอะไรเขามาก่อนใช่ไหมเราเดินไปขออนุญาตขอเวลาเขา15นาทีแล้วเราก็ไปให้เขามานั่งเซ็นนั่นเซ็นนี่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะยุ่งยากเข้าไปอีกดังนั้นมันก็เลยทำให้ Guerilla testing เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมกับกรณีนี้คือมีคนต้องการ observe หรือมี stakeholder ต่างๆนานาที่เขาต้องการดูเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เราทางเรา Pruxus เนี่ยเราไม่ทำ Guerilla testing เพราะว่า research ของเราเนี่ยเราทำให้ลูกค้าเนอะเราไม่ใช่ทีม product ที่ develop product เองของเราแต่ว่าลูกค้าที่มาจ้างเราเนี่ยเขาก็ต้องมีการมาดูการทำ research มาดู user ตอน test กับตากันด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะทำ Guerilla testing แล้วก็ ไปหา user เอาดาบหน้าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือกลับไปเรื่องที่แล้วเนอะที่บอกว่าคือ product ที่เราดีไซน์เนี่ยส่วนมากมันก็เป็น product เฉพาะทางเช่นระบบให้พนักงานที่ขายชานมไข่มุกใช้อย่างเงี้ยซึ่งมันจะไปถามให้ใครทั่วไปที่เขาไม่เคยขายชาไข่มุกมาลอง test ตัวนี้เขาคงงงนะคืออะไรวะมันเป็นยังไงวะหรือว่าระบบแบบซื้อกองทุนอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันอาจจะแบบคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไปร้านกาแฟเนี้ยจะรู้เกี่ยวกับการซื้อกองทุนเนาะมันก็จะเป็นกลุ่มที่มันแบบว่าเฉพาะทางไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำ Guerilla testing ได้และอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากก็คือว่าคือเราอ่ะจะต้องมีการ analyze data เราต้องการ record session ต่างๆนานาด้วยเพราะว่าเราเป็น research house เนาะดังนั้นจุดสำคัญอย่างนึงคือเราต้องเอา data ต่างๆนานากลับไปวิเคราะห์ไป analyze ต่อซึ่งมันเลยทำให้เราจำเป็นต้องมีการอัดวิดีโอเพื่อกลับไปดูทีหลังอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เราไม่ทำ Guerilla testing แต่ถ้าคุณเป็นทีม Product เนอะที่คุณสร้าง Product อยู่แล้วคุณต้องการ make sure ว่า Product ที่คุณสร้างมันมาถูกทางมันโอเคอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าไม่ควรทำ Guerilla testing นะควรเลยอะถ้าอยู่ในกรณีแบบนั้นนะครับแล้วก็ถ้าก็ไม่ได้มีต้องไปขายผู้ใหญ่ขาย stakeholder อะไรมากมายเนี่ย ทำเพื่อให้ทีมคุณมั่นใจกันเองเนี่ยทำเลยฮะ Guerilla testing ดีกว่าการที่เราไม่ได้ทำ research ใดๆเลยแต่ถ้าเกิดสมมติมีงบมีเวลาและอยาก test แบบถูกต้องแม่นยำอยากได้ user ที่เฉพาะทางเจาะจงจริงๆอะไรเงี้ยก็ไปจ้าง research house ข้างนอกมาช่วยทำมันก็จะได้ data ที่มัน rich แล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับเช่นมาจ้างเรา Pruxus Design นี่แหละครับ นะ <laughs> ครับโอเคมาแอบขายของเล็กน้อยตอนจบอะเนาะ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมีอีกวิธีหนึ่งเนอะที่มันคล้ายๆกับ Guerilla Testing แต่มันเป็น another variation แล้วกันนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ต่างจาก Guerilla Testing ที่เมื่อกี้พูดมาเล็กน้อยแล้วก็มีคนเขาตั้งชื่อวิธีนี้ไว้ด้วยว่าเขาเรียกว่า Starbucks Testing อาจจะงงเนอะอ้าว Starbucks Testing test ใน Starbucks เหรอแล้วมันต่างกับ Guerilla Testing ยังไงคำว่า Starbucks Testing ในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงการไป test ในร้าน Starbucks นะฮะแต่หมายถึงการซื้อ Starbucks ตอบแทนนะเนาะอันนี้มันเป็นคำที่ฝรั่งเขาเรียกนะครับคนที่เขาเรียกตรงนี้ขึ้นมาคือชื่อคุณจัสตินบาร์ยังนะฮะ ไอ้ Starbucks testing เนี่ยคือการที่แทนที่เราจะไปหาคนทั่วไป random ในร้านกาแฟ เราหาคนในออฟฟิศเราเนี่ยแหละ แล้วก็ไปขอให้เขาช่วย test แต่ว่าคนที่เราไปหาเนี่ยต้องไม่ใช่คนที่อยู่ในทีม product เรานะ เขาต้องไม่รู้จัก product เราไม่รู้ว่ามันมี flow อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ให้เขาแบบมาแบบหัวโล่งๆเปล่าๆ blank ๆเลยนะครับ ดังนั้นต้องไปเอาคนจากคนละทีมอะไรเงี้ยนะครับ และเวลาที่เราขอให้เขามาช่วยเราตรงเนี้ยเสร็จเราก็ซื้อ Starbucks ตอบแทนเขา ซึ่งจริงไม่ต้องซื้อ Starbucks ก็ได้นะ แต่ว่าที่อเมริกาอะไรเงี้ย คือ Starbucks มันก็เป็นสิ่งที่แบบมันเป็น common coffee shops อะไรเงี้ยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือไอ้ Starbucks testing เนี่ยเรียกอีกอย่างว่าหาคนในออฟฟิศมา test อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือสมัยที่ผมอยู่ทำงานประจำเนี่ย อันนี้ทำบ่อยมาก แล้วก็ไปหาคนทีมอื่นนะมาช่วยนะ มันเร็วมันง่ายแล้วมันก็ลด barrier ในการแบบไป approach คนแปลกหน้าอะไรเงี้ย คือไปขออนุญาตคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเพียงแต่เขาไม่รู้จักว่า product เราทำอะไร อาจจะไม่จำเป็นต้องไปขอคนที่เขาเป็นแบบทีม product ทีม IT ทีม Agile อะไรที่มีความรู้อะไรอย่างงี้มากมายเนาะ บางทีไปขอน้องที่เขาเป็นแบบเป็นแอดมินอะไรเงี้ย หรือว่าไปขอเคยแบบบางทีก็ไปขอป้าแม่บ้านเงี้ยมาช่วย test ก็ได้ถ้าสมมติระบบเรามัน target group ไม่ต้องมีความรู้มากมาย หรือว่าไม่ต้องแบบว่าถนัดการใช้มือถือหรือว่าใช้digital product ต่างๆนานามากอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถ test ได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งโอเค ก็ episode นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ episode หน้าเนาะสวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ